หลายคนสงสัยนะครับว่าเรือสามลำใหม่ที่จะมาเนี่ยที่มาเป็นตู้ดักอีเวนต์ดักเนี่ยน่าจับไหมนะครับ ก็เอาคลิปนี้นะครับไปเป็นคะแนนในการช่วยตัดสินใจแล้วกันนะ ว่าจะจับหรือไม่จับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาดู skill เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวน้องแต่ละลำสามลำเนี่ย skill ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะยังพอคุยได้นะครับไม่น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่นะ skill นะครับ Piercing Shell นะ Z สิบหก skill หนึ่งคือ Piercing Shell บวก damage กระสุน เอ พี ยี่สิบห้า เปอร์นะครับจะดู firepower ไม่ต้องไปใช้มันนะครับ ไม่ต้องไปอัพมันก็ได้นะ skill หนึ่งงั้นข้ามๆไป skill สองนะครับตีครั้งแรกที่เรือลำนี้ยิงตอร์ปิโดนะครับ จะปล่อยทุ่นระเบิดแหมะไว้ตรงจุดที่ปล่อยตอร์ปิโดนะครับ damage based on skill level นะครับ แล้วก็ถ้าลง map พร้อมกับ Admiral Hipper หรือว่าศัตรูเป็น Royal Navy ที่เป็น ซี แอล เนี่ย จะเพิ่ม speed สาม ไอตรงเนี้ย ไอศัตรูที่เป็น Royal Navy ที่เป็น ซี แอล เนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าถ้าไปกับ Hipper นะครับ จะได้ speed เลย สาม ก็เยอะไหม speed สี่หก ก็ดูดีนะครับ ถ้าดู stat ตรงนี้ก็ค่อนข้างคล้ายๆเรือญี่ปุ่นนะนะ แต่ Efficiency ตอร์ปิโดก็แอบแอบเบาไปนิดนึงนะสำหรับเรือม่วงที่คิดว่าจะเป็นสายตอนะครับ แล้วก็ skill ไม่มีอะไรที่เป็น buff ตอร์ปิโดเลย เพิ่ม base stat ล้วนๆ แต่มีเพิ่มเพิ่มเพิ่ม damage มีเพิ่ม stat ให้นะครับ แต่ไปเพิ่ม เอ พี damage จากกระสุน ซึ่งเออ firepower หกเก้านะครับโยนทิ้งไปไม่ต้องสนใจ ถ้าคุณไม่ได้อวย Iron Blood ไม่ใช่สายสะสม หรือไม่ได้อวยน้อง แล้วยังเปิดไม่ได้ก็ข้ามไปครับ ไม่มีเหตุผลให้คุณเปิดมานะ มันเอาง่ายคือมันมันไม่มีเหตุผลให้ใช้นะครับเรือแบบนี้ มันทำ skill มาขัดกับ stat นะครับ เห็นก็หงุดหงิดละงั้นข้ามไปนะครับแบบนี้ที่สองครับ Butcher skill เพิ่ม firepower นะครับ กับ crit rate สิบห้าเปอร์แล้วก็ speed แปด skill หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเก่งแล้วนะครับ Efficiency ร้อยห้าสิบเปอร์ firepower สองร้อยเก้าสิบสามแรงแรงมากนะครับ Butcher เป็นเรือที่แรงมาก แล้วก็สิบวิหลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับ แล้วก็ทุกๆ ยี่สิบ วิจะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไป damage based on skill level นะครับ แล้วก็ภายใน แปด วินะ จะรับ damage แทนกองหน้านะครับ สามสิบ เปอร์ แล้วก็ลด damage ที่ตัวเองได้รับด้วย ยี่สิบ เปอร์นะครับ แล้วก็ตลอดการ battle จะได้ปืนรองพิเศษ damage based on skill level กับ เอ เอ stat เอ เอ stat สองร้อยสิบสาม ไม่แย่ แล้วก็ไม่เยอะอะไรขนาดนั้น แต่พออยู่ในเกมพอยิงดี พอยิงได้นะครับ ก็แรงอ่ะ ดี พี เอส ก็มีใช่ไหม เพิ่ม firepower ให้ เพิ่ม ดี พี เอส จากปืนรองให้ เพราะว่าตัวน้องไม่มีปืนรองนะครับ ตอร์ปิโดร้อยหกสิบเปอร์แน่นๆเลย skill สอง ทุกๆ สามสิบ วินะครับ หลังจากเริ่มการต่อสู้ จะเอ่ออะไรเนี่ยเตกโล่นะครับสองอัน โล่อยู่ สิบห้า วิบล็อกกระสุน สิบ นัดนะครับ เพิ่มแล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีกให้เรือลำนี้ สิบ เปอร์ เอาตัวรอดค่อนข้างเก่งเลยนะ เอาตัวรอดค่อนข้างเก่งเลยเป็น ซี เอ ที่พอมีหลบหลีกนะครับ หกสิบสาม ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับ แต่เพิ่ม สิบ เปอร์ไปก็อยู่ในเกณฑ์พอมีนะครับ อาจจะได้หลบบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ส่วนที่สอง ถ้าเรือลำนี้ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบ เปอร์ จะลด damage ที่ตัวเองได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ไปทับกับข้างบนนะ ส่วนเนี้ยเออมันจะไม่ไปทับกันนะครับ แล้วก็ถ้า skill นี้ติดเนี่ย มันจะเพิ่มค่าแฟร์มันจะเพิ่ม deal damage สิบ เปอร์ไอ้ส่วนเนี้ยผมไม่ชัวร์นะ มันบอกว่า and มันควรจะเป็นเทคเดียวกันใช่ไหมเนี่ยควรจะอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย ทั้งหมดที่ผมวงไว้น่าจะเป็นอันเดียวกันเนาะ เพราะมันคงไม่เพิ่มตรงๆเลยโดยที่ไม่มี condition นะเนอะ deal damage สิบ เปอร์มันแรงมากนะครับ ก็ความน่าจับเรือฟรีครับ เอามาให้ได้นะครับ เรือฟรีเก่งด้วย ไม่จำเป็นต้องไปเล่นกับเยอรมันก็เก่ง เล่นคนเดียวก็แรงนะครับ เป็นตัวที่แบบ high damage มากๆเลย แต่ว่าเป็น ซี เอ ที่เลือดน้อยเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับ ซี เอ Iron Blood ทั่วไปนะครับ น้อยมากเลย เอช พี แต่แล้วแม่งยังมี skill รับ damage แทนเพื่อนด้วยนะครับ ตัวนิดเดียวครับ ห่วงเพื่อนอีกต่างหาก ก็ไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะฮะที่มี skill แบบนี้ก็ ไปตัดสินใจกันเอานะครับ แต่ส่วนตัวถ้าจะเอาเป็นตัว damage แรงแรงมากๆนะครับ แรงโคตรๆเลย ไปครับบุญฮิล อ่าบุญฮิลนะครับ skill หนึ่ง เมื่อเรือลำนี้ยิงปืนหลักเหรออ๋อไม่ เมื่อเรือลำนี้โหลดปืนหลักเสร็จนะครับ จะยิง special barrage ออกไปนะ แล้วก็ศัตรูที่โดนนะครับ จะติด debuff ลด speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ minus สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากนั้นนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะ ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปอีกชุดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็สมมุติถ้าเรือลำนี้ใส่เกียร์ เป็นปืนใส่ใช่ไหม main gun เป็นเกียร์ เอช อี หรือว่ามีเรือ Iron Blood ลำอื่นอยู่ในกอง จะเพิ่มโอกาสติดนะครับ ให้กับ skill นี้อีก ยี่สิบ เปอร์เท่ากับว่าเป็น Activate ร้อย เปอร์ไปเลย ก็ skill เนี่ยก็ดูดีแล้วนะครับ เก่งมี โหลดเมื่อยิงให้โหลดอะไรยิงเมื่อโหลดเสร็จใช่ไหมแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่จะยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากไอ้ตัวนี้ถูกยิงออกไปแล้วนะ เป็น slow สี่สิบ เปอร์ก่อนแล้วค่อยยิงตามเนี่ย ค่อนข้างจะการันตีว่า สองชุดนี้แม่งจะโดนแม่งจะโดนแน่ๆใช่ไหมแม่งแทบจะโดนแน่ๆแล้วอะ skill สองนะครับ เพิ่ม firepower ให้เรือลำนี้ตรงๆเลย สิบ เปอร์แล้วก็เมื่อเลิกการต่อสู้ ถ้ากองเรือหลักมี สามลำขึ้นไปนะครับ เพิ่ม firepower เอ้ย ไม่ได้เพิ่ม firepower เพิ่มค่าความแม่นยำนะครับ ให้กับ Battleship Battle Cruiser Aviation Battleship นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หากเรือลำนี้ใส่เกียร์ของ Iron Blood นะครับ เพิ่มค่า อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ได้เพิ่มค่า เพิ่ม damage ต่อเกราะ light แรงขึ้น สิบห้า เปอร์ก็เป็นเรือที่ฆ่าพวก Destroyer ได้เก่งมากๆ ใช่ไหมลำหนึ่ง มีลด speed มีกระสุนพิเศษ สอง ชุดครับ แล้วก็ยิงเกราะ light แรงขึ้น สิบห้า เปอร์ เพิ่มค่าความแม่นยำให้ตัวเองได้ด้วยอีก สิบ เปอร์ ก็เป็นตัวฆ่าตัวฆ่า Destroyer ดีๆเลยแหละนะ เพราะว่า ทุกอย่างมันเอามาฆ่าพวกเรือที่มันหลบเก่งๆ หรือวิ่งไวๆนะลด speed เพิ่มแม่นยำพวกเนี้ย แล้วแม่งมีเพิ่ม damage mod armor ให้ด้วยนะ เนี่ย เพิ่มให้อีก สิบห้า เปอร์ ก็ถามว่าบุญฮิลน่าจับไหม ก็ให้เหตุผลเดิมนะ ถ้าคุณไม่ได้อวย หรือคุณไม่ได้เก็บสายสะสมเนี่ย ถามว่าไม่เจอแล้วมันเสียใจขนาดนั้นไหม ถ้าคุณไม่อวยก็ไม่นะครับ ไม่ขนาดนั้น เพราะว่าเรือบอกแบบตรงว่าไม่ต้อง มันไม่มาแชฟขนาดนั้นอ่ะ เออ เพราะตอนนี้เรือที่ slow ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เรือที่ slow ได้นี่คือเกลื่อนมากเลยตอนนี้ ความน่าจับ ความน่าจับก็ถ้าคุณอวยนะครับ จับเถอะนะ แต่ถ้าคุณไม่อวยไม่ได้แล้วมีปัญหาไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีคำว่ามาแชมป์ใน Azur Lane นะครับ ก็อ่ะมานี้นะคลิปช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับ ไปดูกันเอานะว่า มันน่าจับไหมสำหรับพวกคุณนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวละมาแป๊บเดียวนะครับ มาเพิ่มคะแนนให้น้องๆนะครับ หรือลดก็ไม่รู้เจอกันนะครับไป